นิทานไทย
เจ้าหญิงผู้สาบสูญ ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่แห่งมาดริด
เป็นยังไงล่ะฮะไหม
ครั้งนี้แค่โชคช่วยเท่านั้นเอง
เจ้าหญิงจะปล่อยให้เขาพูดกับท่านแบบนั้นเหรอ หรือว่าเพราะเขาเป็นญาติของเจ้าน่ะ เจ้าเลือกครอบครัวตัวเองไม่ได้ แต่เจ้าก็เลือกเพื่อนได้นะ เขาเนี่ยมันขี้อิจฉา ถ้าไม่ใช่เพื่อท่าน เขาคงได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ ตอนนี้เจ้าคิดมากไปแล้ว
เจ้าหญิง ในอาณาจักรนี้ไม่มีใครเอาชนะท่านด้านขี่ม้าอีกแล้ว
โอ้สร้อยคอข้าไม่นะโอ้ยเดี๋ยวข้าเก็บเอง เอาล่ะ ตอนนี้เราขอพูดกับเจ้า เรื่องงานฉลองวันเกิด18 ปีกัน อีก5 วันเองนะ ข้าไม่รู้สิ เจ้าหญิง มีอะไรหรือเปล่า
เจ้าหญิง ฝ่าบาทรับสั่งให้ท่านเข้าพบพะยะค่ะอ๋อลูกรักว่าที่ราชินี
ท่านพ่อเร็วไปนะเพคะ
ข้าอยากเห็นเจ้านั่งบัลลังก์
แต่ว่า
พอแล้วอีก5 วันเจ้าจะต้องขึ้นครองราชย์ในวันเกิดครบอายุ18 ปีบริบูรณ์4 วันผ่านไป และแล้วในเช้าวันที่5ฝ่าบาทเจ้าหญิงไม่อยู่ในวังพะยะค่ะอะไรนะนางต้องอยู่ในวังสิตามหาให้ทั่วเลย
ท่านคิดว่า
ไม่มีทางหรอก
ไหมได้ข่าวเจ้าหญิงบ้างไหม
เฮ้อหายตัวแบบนี้ไร้ความรับผิดชอบจริงๆ
ไหมไหม
นางไม่อยากเป็นราชินีนางถึงได้หายไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ นางไม่มีวันทำตัวแบบนั้นเจ้าคิดว่ามีใครจับนางไปหรือเปล่า
ไม่หรอกนางปกป้องตัวเองได้นะ
นั่นเจ้าดราก้อนนี่นะม้าของเจ้าหญิงทำไมกลับมาตัวเดียวล่ะ
ดราก้อน เจ้าหญิงอยู่ไหน
ดราก้อนไม่มีทางกลับมาตัวเดียวแน่นอกจากนางสั่งมันมาเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ
ที่รักเราไม่มีทางเลือกแล้วคืนนี้จะครบ18 ปีบริบูรณ์
เราลองถามนางฟ้าแม่ทูนหัวของนางกันเถอะ
ไม่มีเวลาแล้วต้องไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่นะ ไม่ นี่ดราก้อน เจ้าหญิงอยู่ไหนนะเจ้าพาข้าไปที่ที่เจ้าส่งนางได้ไหม อะไรนะ แจ็ค ดูสิว่าข้าจะอะไรสร้อยคอของเจ้าหญิง
สร้อยเส้นโปรดของนาง
ไม่ใช่แค่นั้น มันคือสร้อยที่แม่ทูลหัวให้นางมา เอาไว้ปกป้องนางจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงน่ะ มีวิธีเดียวที่สร้อยจะแยกจากเจ้าหญิงได้ก็คือนางถอดออกมันเอง
มันอาจตกตอนที่ขี่ม้าก็ได้
งั้นมันคงไม่อยู่ในที่ปลอดภัยในอานม้าหรอก เจ้าหญิงคงเก็บไว้ในนี้
นางไม่อยากถูกปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเหรอทำไมล่ะ
จะอะไรก็ช่าง มันต้องเกี่ยวกับอายุ 18 ปีแน่ เราต้องไปหานางฟ้าแม่ทูนหัวเพื่อถามเรื่องนี้ โอ้มารีเพื่อนซีของลูกทูลหัวของฉัน ข้าเจอมันในอานม้าของนาง ท่านดูไม่ตกใจเลยอ่ะ บางครั้งการยอมรับสิ่งชั่วร้ายคือสิ่งที่ดีที่สุด ข้ารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง นางต้องวาดเส้นทางของตัวเอง ทำไมนางถึงไม่อยากให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ทำไมนางถึงหายไป คำตอบทั้งหมดอยู่ที่ทำไม จงหาว่าทำไมนางถึงจากไป นั่นช่วยได้เยอะเลยล่ะ
ถ้าเราแกะรอยความเคลื่อนไหวของนางที่วังย้อนหลังดู เราอาจได้เบาะแส
พวกเจ้าเห็นเจ้าหญิงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ข้าเห็นนางเถียงกับญาติของนางไหมเพคะ ไหม เจ้าทะเลาะกับนางคืนก่อนที่นางจะหายไปใช่ไหม
ข้าพยายามห้ามนาง
อย่ามาขวางทางข้า
ดึกดื่นป่านนี้แล้วเจ้าจะไปไหนกัน
เจ้าไม่มีสิทธิ์มาห้ามข้านะ
ถ้าเจ้าไปข้าจะรายงานฝ่าบาทแน่ กลับไปที่ห้องเจ้าซะ
เจ้าไม่เข้าใจหรอกนะ
ข้าพูดจริงนะ และแล้วนางก็กลับไปข้าแค่จะปกป้องนาง
เราจะเชื่อเจ้าได้ยังไง ข้าเชื่อเขา ไหม เจ้าไปได้แล้ว ฝ่าบาทเพคะ ท่านรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิง ไม่บริสุทธิ์ รู้ไว้แค่นั้นก็พอมารี ราชินีรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ สายันสวัสดิ์คุณหนูมารี เจ้าไม่อยู่ตอนที่ข้าเรียกบ่าวรับใช้ทั้งหมดมานี่ ข้าน่าจะอยู่ที่สวนน่ะคุณหนู เจ้าเห็นเจ้าหญิงล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อคืนข้าเห็นนางไปยังชั้น3ของวัง นางดูเป็นกังวล ชั้น3 ชั้น3ก็มีแต่ห้องรับแขก ห้องสมุดแล้วก็
มีอะไรที่ห้องสมุดหรือเปล่า
ห้องสมุด
โอ้โห ให้ตายสิ ในที่แบบนี้จะให้เริ่มต้นหายังไงดีล่ะ ข้าไม่คิดว่านางจะจากไปหลังจากได้อ่านเทพนิยายหรือเรื่องราวของอัศวินผู้กล้าในศึกยอดตำนานอะไรนั่นหรอกนะ
ศึกยอดตำนาน ใช่แล้วพ่อข้าเล่าให้ฟัง30 กว่าปีก่อน อาณาจักรนี้เคยมีศึกยอดตำนาน ที่พวกเราแทบจะลืมไปแล้ว
เรื่องนั้นมันเกี่ยวอะไรกับการที่เจ้าหญิงหายตัวไปเหรอ และถ้าศึกนั่นเป็นตำนานจริงทำไมพวกเราถึงไม่รู้อะไรเลยล่ะ เจ้าเป็นลูกขุนนาง ข้าก็เป็นลูกขุนนาง เราต้องรู้สิ
จริงด้วย ทำไมศึกนี้ถึงได้เป็นความลับนักล่ะ
หนังสือพวกนี้มีเรื่องราวของอาณาจักรเราทั้งหมด เราจะเริ่มตรงไหนดี
รัชสมัยของกษัตริย์องค์ปัจจุบันเพราะศึกนั้นมันแค่30 กว่าปีเองไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ทุกสิ่งสูญสิ้น ศัตรูอยู่ที่หน้าประตูเมืองกษัตริย์สิ้นหวัง กองทัพต้องการกำลังเสริมซึ่งต้องมาจากพันธมิตรประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น
ฝ่าบาทพาราชินีหนีไปก่อนพะยะค่ะ ข้าไม่มีวันทิ้งคนของข้าไว้ข้างหลัง ถ้าเราเสียท่านไปก็เท่ากับสูญสิ้นทุกอย่างฝ่าบาทไปอุโมงค์ลับไปหาสหายท่านกษัตริย์เกวนเดลเขาช่วยพวกเราได้แน่ ได้โปรดฝ่าบาทหนีไปเดี๋ยวนี้
กษัตริย์หลบหนีไปยังอุโมงค์ลับ ลึกเข้าไปในป่าเขาเผชิญกับพายุกระหน่ำ No way
เรนดา
ในที่สุดก็ตื่นสักที
เจ้าเป็นใคร
แม่มดที่สร้างพายุใส่เจ้ายังไงล่ะ
ประชาชนบ้านเมืองข้า
สงครามยังคงอยู่แต่เจ้าไม่มีเวลาแล้วเจ้าต้องเลือกข้าสร้างพายุขึ้นอีกลูกได้ ข้าควรส่งพายุเข้าไปกระหน่ำศัตรูเจ้าบ้านเมืองเจ้าชนะหรือข้าควรส่งเข้ากระหน่ำบ้านเมืองเจ้า ให้มันราบเป็นหน้ากลอง
ทำไมกัน
เวลากำลังเดินอยู่เจ้าอยากให้ข้าทำยังไง เจ้าต้องการอะไร เจ้าฉลาดมากถ้าต้องการกอบกู้บ้านเมืองข้าต้องการแค่สองอย่าง หนึ่งเจ้าต้องบันทึกเรื่องราวความจริงที่ข้าช่วยเจ้าผู้คนจะได้รู้ว่าข้าคือเจ้าชีวิตและสองเจ้าต้องส่งตัวเจ้าหญิงที่ถือกำเนิดจากเจ้าให้แก่ข้า12 ปีหลังจากนี้ตอนนางครบ18 ปีไม่ใช่ก่อนหน้าหรือหลังจากนั้น ไม่เช่นนั้น ข้าจะเอาชีวิตเจ้ากษัตริย์เอ๋ย
ทำไมกัน
เพราะว่าข้าต้องการพลังซึ่งข้าก็ต้องการจิตวิญญาณของราชวงศ์เลือกซะเจ้าอยากให้ข้าช่วยคนของเจ้าตอนนี้หรือไม่
ฝ่าบาท ท่านคือความหวังเดียวของเรา ช่วยคนของข้าด้วยเถิดได้โปรด
แม่มดส่งพายุเข้าโหมกระหน่ำใส่ศัตรูของมาดริดจนสิ้นซากและมาดริดได้รับการสถาปนาเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก นี่คือสาเหตุที่เจ้าหญิงจากไปเหรอไปหาแม่มดเพื่อช่วยกษัตริย์
นางต้องเข้าไปที่อุโมงค์ลับนั่นแน่ นางไม่เอาสร้อยคอไปด้วยเพราะอยากจะสละตัวเอง ไม่ให้ถูกปกป้อง
เพราะการที่เจ้าหญิงถูกปกป้องก็หมายถึงความตายต่อบิดาของนาง อะไรเนี่ย มารีถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วอย่าเข้ามาอีกเลยข้าตั้งใจจะปกป้องท่านพ่อและทำตามสัญญาที่ท่านได้ให้เอาไว้ ครอบครัวข้าทำทุกอย่างเพื่อปกป้องข้าแล้ว ตอนนี้ถึงตาข้าบ้างเพราะงั้นอย่าตามข้ามาเลย รักนะสหายข้า คิดเหรอว่าข้าจะฟังนาง
ข้าจะไปกับเจ้าด้วยดราก้อนนำทางได้ ข้ามาคิดดูแล้วแม่มดต้องการจิตวิญญาณของราชวงศ์ใช่ไหม
ใช่
งั้นข้าก็เป็นราชวงศ์ด้วยเหมือนกัน ข้าเป็นญาติของนางบางทีนางอาจจะให้ข้ามาแทนได้
เราไม่ให้เจ้าทำแบบนั้นแน่อีกอย่างเจ้าจะทำทำไมเจ้าไม่เคยชอบนางเลย
1. ข้าไม่ได้ขออนุญาตเจ้า 2. ข้าอาจไม่ชอบนางแต่ข้าไม่ได้ขี้ขลาด
มันอาจจะมีทางอื่นอยู่ ตรงนี้คือจุดที่เกิดพายุเดี๋ยวนะ กลิ่นน้ำหอมที่เจ้าหญิงชอบนางอยู่แถวนี้ มารีข้าบอกแล้วไงว่าไม่ให้ตามมา
มันคือคำสัญญาของข้าไม่ใช่เจ้ากลับไปซะ
อย่านะท่านพ่อข้อตกลงคือข้ากลับไปหาแม่มด
ในที่สุดลูกสาวท่านจากไปและท่านก็เหมือนถูกจองจำข้าก็จะได้เป็นกษัตริย์ไม่ปล่อยข้า
แปลกใจจริงๆที่กษัตริย์ส่งตัวเจ้ามาเจ้าหญิง กองทัพของพ่อข้ากำลังมาไม่ว่าจะยังไงเจ้าต้องลงมือกับข้าลงมือสิ กองทัพพ่อเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก แต่ข้ารอเวลานี้มา30 ปีแล้ว วันนั้นข้าเอาวิญญาณพ่อเจ้ามาได้แต่พิธีของข้าต้องใช้เวลาถึง30 ปีต้องรอ เมื่อวิญญาณขึ้นสู่บัลลังก์เก่าแก่นับศตวรรษของราชวงศ์พ่อมดคาลัสบัสและส่งมอบบัลลังก์มาข้าถึงจะเป็นแม่มด ที่ทรงพลังที่สุดในโลก มา มาสิ ข้าต้องการวิญญาณเจ้าหญิงมา
โอ้ย เจ้าหญิง หมัดนั่น โอ้ย ข้าแค่จะปกป้องเจ้า
มารี โอ้พระเจ้า เจ้าปลอดภัย
ยังไงกัน
เพื่อให้พิธีของแม่มดสำเร็จต้องใช้วิญญาณของราชวงศ์ พอนางเอาข้าไปพิธีของนางก็เลยพังทลาย นางเองก็ด้วย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าล่ะจะทำยังไง การเสี่ยงชีวิตข้าเพื่อกษัตริย์และเจ้าหญิงที่ตั้งใจจะสละชีวิตตนเพื่อรักษาสัญญาน่ะเหรอ เป็นเกียรติมากเลยล่ะ
ถ้าเกิดแม่มดจะกลับมาแก้แค้นล่ะ
ไม่มีวัน พิธีทรงพลังแบบนี้ไม่มีวันให้อภัยเมื่อมีการทำผิดพลาด และท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการทำผิดคำสัญญา แม่มดที่สร้างพายุและเสี่ยงชีวิตเพียงแค่ต้องการพลัง ไม่สมควรได้รับความเห็นใจสำหรับการกระทำความเลว โอ้ลูกรัก เจ้ารู้ได้ยังไงกัน ข้าสัมผัสได้ถึงความเศร้าของท่านและท่านพ่อในวันเกิดครบรอบ 18 ปีของข้า คืนนั้นได้ยินท่านคุยกัน ข้าขอโทษ แต่ข้ามารู้เรื่องราวที่เหลือจากการค้นหาในห้องสมุด ต่อไปนี้อย่าปิดบังอะไรข้าอีกเลยนะ
ข้าสัญญา และแล้ว กษัตริย์และเจ้าหญิงพร้อมผองเพื่อนก็ปลอดภัยจากแม่มดตลอดกาล ฉันคิดว่าเป็นเพราะความมุ่งมั่นของพวกเขาที่จะรักษาสัญญาและทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องทุกคน พวกคุณคิดว่ายังไงล่ะ?